สวัสดีค่ะ โบจาก Kumuang Properties นะคะ ตอนนี้โบอยู่ที่บ้านสันต้นดู่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่เขตตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ หลังนี้นะคะใกล้แยกแม่กวงมากเลย ใกล้ Central Festival เดินทางเพียง สิบห้า นาที อ่าเป็นบ้านสร้างใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลังนี้เนี่ยเนื้อที่ดินเนี่ยห้าสิบหก ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร ราคานะคะเริ่มต้น สองจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ทำเลเนี่ยโบบอกได้เลยว่าใกล้นี่แยกแม่กวงมาก จากถนนหลักเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง กิโลค่ะ แล้วก็ถ้าท่านไหนที่ชอบแบบเดินทางเข้าเมืองแบบไปห้าง Central Festival หลังนี้อาจจะตอบโจทย์ และอีกอย่างหนึ่งมีทั้งหมด สาม ห้องนอน เพียงพอเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กนะคะ แล้วก็ ตัวโรงจอดรถนะคะ จริงๆเนี่ยสามารถจอดได้ถึง สอง คัน กระบะนี่สบายมากกับรถเก๋งนะคะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างค่ะ ดูเลยตรงส่วนของ ห้องนั่งเล่นเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ สบายมาก เดี๋ยวเราชมห้องนอนหลักกันก่อนนะคะ ซ้ายมือโบเป็นห้อง master bedroom นะคะ ห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่ กว้างมากเลย สบายมาก ไม่แออัดค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะไซส์เท่ากันนะคะ ตรงส่วนของห้องนั่งเล่นของเรานี้ก็คือจะมีห้องน้ำรวมอยู่ซ้ายมือ กว้าง นะคะ สุขภัณฑ์ของเราเป็นของ American Standard นะคะ อ่านี่เป็นในส่วนของห้องครัว ห้องครัวกว้างค่ะ มีเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็ จริงๆนี่ต่อ วางโต๊ะทานอาหารเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็ยังได้เลย นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งห้องนอนอยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังบ้านนะคะ วิวทุ่งนา สวย ค่ะ เดี๋ยว เราไปเดินดูรอบบ้านกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะที่นี่ เดี๋ยวบัวพาทุกคนเดินดูรอบบ้าน โรงจอดรถก็กว้างมากค่ะ ด้านข้างนะคะ ทุกคนดู และไม่ต้องขายเท้าพี่ กว้างมากค่ะ ด้านข้างสามารถทำแบบต่อเติมได้อีกเลย ด้านหลังนี่โซน ซักล้าง ปั๊มน้ำแท้งน้ำ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ speed แล้วก็ใส่เพลงเอา สวนหน้าบ้าน สวนเล็กๆ วางต้นไม้ อยู่ตรงนี้ยังได้เลย เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ นะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ใกล้แยกแม่กวง ใกล้ห้าง Central Festival ราคาประเมินได้เต็มด้วย เรื่องสินเชื่อนี่ติดต่อเราได้เลย เราบริการทุกอย่างนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ